สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระปิดตากันนะครับ พระปิดตาองค์นี้แท้เฉยนะครับแท้แท้แท้เฉยนะฮะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเอ่อเนื้อสำริดนะครับองค์นี้สำริดจ๋าเลยนะครับไม่ได้ไม่ใช่สำริดเงินสำริด เอ่อ ทองอะไรนะเป็นสำริดนะครับสำริดตรงตรงตัวของเขาเลยนะครับ พระองค์นี้ผม เอ่อเช่ามาจากร้านพี่สาวนะ ก็พี่สาว คือ ไปไปเจอนี่ไม่ต่ำกว่าสี่ห้ารอบ ทุกรอบ หยิบขึ้นมาส่อง แล้วก็วางเอาไว้นะ ไม่คิดว่าพระองค์นี้จะแท้นะผม ก็คือดูหน้าร้านแล้วมันก็แปลกๆนะครับก็เลยไม่ได้เช่ามาเนาะ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมองค์เนี้ยพอ พอเมื่อวัน วันอาทิตย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่สี่นะวันอาทิตย์ที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะก็ ไป หยิบบ่อยนะครับหยิบบ่อยเหลือเกินหยิบขึ้นมาส่องบ่อยเหลือเกินก็เลย ตัดสินใจเอากลับบ้านเฉยนะเช่าเอากลับบ้านซื้อเอากลับบ้านเฉยแล้วคือไม่คิดว่าจะแท้และเก๊ด้วยคือจับบ่อยมากเลยก็แค่นี้นะครับรำคาญตัวเองก็แค่นี้นะครับหยิบมาหยิบซื้อซื้อกลับบ้านเฉยเลยนะครับองค์นี้เป็นการ เช่าพระแบบแปลกๆมากนะครับเช่าเพราะรำคาญตัวเองนะครับไปกี่รอบกี่รอบก็หยิบขึ้นมาส่องไปกี่รอบกี่รอบกี่รอบก็หยิบขึ้นมาส่องนะครับ ก็รำคาญตัวเองนะครับก็ซื้อกลับบ้าน <laughs> เหตุผลมีแค่นั้นเลยครับผมไม่คิดว่าจะแท้จะเก๊ด้วยแต่ปรากฏว่ามาตรวจสอบที่บ้านปรากฏว่าแท้เฉยนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดวัดหนังองค์เนี้ยแท้เฉยนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อสำริดเนาะ เปรียบเทียบกับในหนังสือแล้วก็ตรงกันเป๊ะอยู่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าข้างหลังเขาจะเป็นอย่างนี้นะข้างหลังเขาจะเรียบๆอย่างนี้นะแต่ผมจะบอกสาเหตุทีหลังนะว่าข้างหลังเนี่ยเรียบๆเป็นเพราะอะไรนะครับผม ครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เล่าประวัติคร่าวๆของหลวงปู่เอี่ยมวัดวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี้ท่านเป็น ชาว ชาวบางขุนเทียนกรุงเทพตั้งแต่กำเนิดนะครับผมท่านเกิดเมื่อปีสองพัน สามร้อย สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมเอ่อแล้วก็มาบวชปีสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดเนาะ ก็อายุยี่สิบสองปีนะครับอายุมาบวชตอนอายุยี่สิบสองปีนะครับแล้วก็มา ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผม เอ่อหลังจากนั้นท่านก็บูรณะปฏิสังขรณ์วัดซึ่งซึ่งวัดวัดหนังตอนนั้นก็มีความชำรุด เสียหายหลายจุดหลายที่นะครับท่านก็เลยมาบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็มีการสร้างใหม่ หลายที่นะครับ ก็ ท่านก็มามรณภาพปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับ รวมอายุได้ เก้าสิบสี่ ปีนะครับ เก้าสิบสี่ ปีถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ องค์หนึ่งของประเทศไทยที่มีมีอายุยืน พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ทะลุร้อยปีนะ ก็ เก้าสิบ กว่าปี เก้าสิบ กว่าปีสมัยก่อนก็ถือว่าเยอะแล้วเนาะ เพราะสมัยก่อนก็ อย่าง ในประเทศไทยก็ คนสมัยนั้นก็ทำการเกษตรกันเป็นส่วนใหญ่นะ ก็ตากตำทำงานอะไรเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ ผมไม่ได้ตำหนิว่าคนสมัยก่อนอายุ อายุไม่ยืนเพราะทำงานหนักนะครับ แต่ส่วนส่วนใหญ่จะอายุไม่ยืนขนาดนี้นะครับ ครับผม ก็ มรณภาพปีนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะ อายุ เก้าสิบสี่ ปีนะครับ เอ่อส่วนพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ยันยุ่งเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดจ๋าเลยเนาะ ไม่ไม่ใช่สำริดเงิน ไม่ใช่นี่เลยนะ ผมดูผมดู เอ่อที่ผมไม่ได้เช่ามา เพราะว่าหยิบหยิบขึ้นมาส่องบ่อย เพราะว่าพระเขามีลักษณะเหมือนพระแท้เป็นพระแท้นะครับ เรื่องอ่าซอกแขนซอกขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ตรงตามที่ ตรงตามที่เอ่อ ตำราเขาว่าไว้นะครับ เพียงแต่ว่านี่ เขามีข้างหลังเนี่ยข้างหลังข้างหลังเขาเรียบๆเนี่ย ที่เรียบๆนี่ไม่ไม่ใช่เนื้อพระนะครับอีตรงเรียบๆเนี่ยไม่ใช่เนื้อพระนะครับ ไม่ใช่เนื้อพระโดยตรงเป็นเป็นคราบตะกังนะครับ เป็นคราบตะกังหรือว่าคราบขี้เบ้านะครับคราบขี้เบ้าเขาปกติเขา เอ่อ อาจจะติดติดติดกันกับแค่ผิวผิวพระแค่นั้นเองนะคราบขี้เบ้าทั่วๆไป แต่องค์นี้หนานะครับคราบขี้เบ้านี่หนาตึ๊บหนาปิดขึ้นมา ปิดยันขึ้นมาเลยเนาะคราบขี้เบ้าปิดยันขึ้นมาเลย ผมก็ เอะใจกลัวกลัวว่าจะไม่แท้ก็เลย ไม่ได้ซื้อมาดูแต่ละรอบก็เอะใจอีตรงนี้นะครับ เอะใจอีตรงนี้ไอ้ตรงไอ้ตรงเอ่อ คราบคราบขี้เบ้าเนี่ยครับ ผมคิดว่า เขา เขาเป็นเนื้อพระนะครับผมคิดว่าตอนแรกเขาผมคิดว่าเขาเป็นเนื้อพระเนาะไอ้ที่เป็นคราบขี้เบ้าตรงเนี้ย แต่พอตัดสินใจเช่ามาแล้วก็มา มาเอ่อ มาตรวจสอบรายละเอียดแล้วเอ้ามันเขาไม่ใช่เนื้อพระนะครับเขาเป็นคราบขี้เบ้านะครับคราบขี้เบ้าติดเต็มเลยนะครับติดเอ่อติดยันข้างหลังท่วมยันข้างหลังด้วยเนาะ อืมแต่เอ่อองค์นี้ถ้าเกิด งัดงัด งัดคราบเบ้าตรงนี้ออกก็น่าจะได้นะ เพราะว่าเอ่อคราบเบ้าเนี่ยคราบเบ้ากับองค์พระเขาเนื้อเนื้อเขาจะไม่ติดกันนะ โดยโดยโดยธรรมชาติของคราบเบ้าแล้วนะ คราบเบ้ากับเนื้อพระนี่เขาจะไม่ติดกันนะน่าจะงัดออกได้นะแต่แต่ ผมว่าจะไม่งัดอะไรแล้วกันนะเอาเอาไว้ดูเนาะ ไว้ดูความสมบูรณ์ขององค์พระนะตรงนี้ อ่ามันเขาเป็นคราบเบ้าเขาเป็นคราบเบ้านะครับตอนแรกผมตัวแรกที่ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้เช่ามาก็เนื่องจากอีตรงนี้แหละครับ เพราะว่า คิดว่าเป็นเนื้อพระนะจริงๆแล้วไม่ใช่เนื้อพระเขาเขาเป็นคราบเบ้าเนาะ โอ้องค์นี้คราบเบ้าหนามากเลยนะครับ ไม่รู้เขาเขา เขาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคราบเบ้าหนาหนาหนาผิดปกติหนากว่า หลายๆองค์ที่เราเราท่านท่านเห็นนะหนามากเลยนะครับ เอ่อคล้ายๆคราบตะกังคราบตะกังที่เขาเอ่อเชื่อมเหล็กเลยเนาะ คราบตะกังที่เขาออกเหล็กอ่ะใช้ใช้ลวดเชื่อมอ่ะใช้ลวดเชื่อมเชื่อมแล้วก็จะมีไอ้คราบตะกังที่ติดอยู่กับรอยเชื่อมนะแบบแบบเดียวกันเลยครับแบบเดียวกันเลยเนาะ คราบคราบเบ้าแบบเนี้ยเขามันเขาไม่ แต่ถ้าจะออกก็ออกยากอยู่นะพูดถึงนะเพราะว่าเอ่อยันเขาก็จะมีเอ่อความสลับซับซ้อนเอ่อ เป็นเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเนาะยันยัน พระปิดตาพิมพ์ป้านลอยองค์หลังยันยุ่งของ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยเขาจะมีความความลึกความกลมกลึงและความลึกแล้วก็ผมคาดว่าคาบเบ้าตรงนี้น่าจะยัดเข้าไปล็อกล็อกตัวกันกับยันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ น่าจะเอาออกยากอยู่แต่ก็ถ้าจะออกก็ออกได้นะ ครับผม เอ่อพระปิดตาพิมพ์ยันยุ่ง อยู่ในมือของผมเนี่ยก็อย่างที่บอกเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดสำริดจ๋าเลยเนาะวิธีการดูพระปิดตาเอ่อ พิมพ์ปั้นลอยองค์หลังยันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยก็ดูคล้ายๆหลวงหลวงปู่ทับวัดทองเลยเนาะแต่แต่การวางแขนจะไม่เหมือนกันนะ หลวงหลวงปู่ทับวัดทองนี่ส่วนส่วนใหญ่เขาจะ แขนในนะแขนแขนในคือแขนในก็คือสอดสอดเข้าไปใต้ขาแล้วก็มาปิดทวารตรงนี้นะ แต่ส่วนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยเขาจะเป็นแขนนอกนะแขนนอกนี่คือพาด พาดแขนพาดขาด้านนอกลงออกด้านนอกมาเนี่ยแล้วก็มาปิดทวารด้านด้าน ด้านล่างตรงนี้นะอันนี้คือการแยกแยะระหว่างหลวงปู่เอี่ยมกับหลวงปู่ทับวัดทองนะครับผมวิธีการดูก็คล้ายๆกันนะครับผมเอ่ออันดับแรกนะครับดู เอ่อดูพิมพ์นะครับจำพิมพ์ให้ได้ว่าเป็นพระของใครพระพิมพ์อะไรพระของใครดูข้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เอกลักษณ์สำคัญก็คือแขนนอกนะครับ อันดับสองมาดูหุ่นเทียนนะครับ หลายๆคลิปผมจะพูดถึงหุ่นเทียนก่อนนะเออขออนุญาตพูดถึงหุ่นเทียนก่อนก็แล้วกันนะ เออหุ่นเทียนนะครับหุ่นเทียนหุ่นเทียนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่เขาก็จะมีอยู่ หลักๆอยู่สาม สามสี่ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือลักษณะแบบ หุ่นเทียนแบบโบราณเนาะหุ่นเทียนแบบโบราณนี่ก็คือทำแบบหุ่นเทียนทื่อๆขึ้นไปนะ ทื่อๆขึ้นไปไม่ไม่มีคอไม่มีหน้าไม่มีปมอะไรเลยทำให้หุ่นเทียนแบบทื่อๆขึ้นไปแล้วก็ทำแขน อ่าเออขอโทษนะทำขาทำขาไว้แล้วก็ทำตัวทื่อๆขึ้นไปนะ อ่าไม่มีไม่มีเอ่อปมไม่มีขยักไม่มีอะไรทั้งนั้นก็เรียกหุ่นเทียนแบบโบราณนะ ทำเป็นตออ่ะตอทื่อๆครับผม อันนั้นเป็นลักษณะแรกนะอันอันอันดับสองก็ หุ่นหุ่นเทียนแบบหัวเป็นปมๆนะ อันดับสองอันดับสามก็หุ่นหุ่นเทียนแบบคอบากนะครับผม อันนี้ก็มีก็ลักษณะจะไปคล้ายๆกับหลวงปู่ทับวัดทองอยู่บ้างครับแต่ว่าแยกแยะกัน ได้ พอสมควรนะครับ ครับผมอันดับสองที่ที่ดูนะอันดับสองที่ดูก็คือการแปะยันนะครับการแปะยันนะ อันดับแรกหุ่นเทียนอันดับสองการแปะยันนะครับ การแปะยันการยันของ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นยันองค์เดียวด้านหลังด้านหลังนะ ส่วนใหญ่จะเป็นยันองค์เดียวหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ก็จะทำยันตัวใหญ่องค์เดียวเลยแปะไว้ด้านหลังเลยนะไม่เหมือนหลวงปู่ทับวัดทองนะหลวงปู่ทับวัดทองนี่ ต้องมีมากกว่าหนึ่งต้องมีมากกว่าหนึ่งนะครับต้องมีมากกว่าหนึ่งนะที่ที่เห็นที่ผมเห็นมาในหนังสือในเว็บไซต์อะไรทุกๆที่นะครับหลวงปู่หลวงปู่ทับวัดทองนี่เขาต้องมีมากกว่าหนึ่งองค์นะยันแต่แต่สำหรับหลวงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ทำองค์ใหญ่เลยแปะเต็มหลังเลยนะครับองค์ใหญ่แปะเต็มหลังนี่เนาะ อ่าเส้นเทียนต้องมีความกลมกลึงนะครับ เส้นเทียนต้องมีความกลมกลึงนะครับอันดับสามก็คือ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะเขาจะไม่มีตะเข็บข้างนะ ตะเข็บข้างเขาจะไม่มีนะ เนื่องเนื่องจากว่าเป็นพระพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับผม ไอ้จุดนี้ก็เหมือนกันนะที่ผมไม่ชอบพระองค์นี้มามาตั้งแต่ทีแรกก็คือไอ้จุดนี้เหมือนกันครับเพราะว่าเออคราบตะกังนะครับคราบตะกังคราบขี้เบ้าเขาไปปิดไปหมดนะครับปิดไปหมดมองไม่มองไม่ออกว่าตรง ตกลงมีตะเข็บข้างหรือไม่มีตะเข็บข้างมองไม่ออกเลยผมก็เลยไม่ไม่ตัดสินใจเช่ามาตั้งแต่ครั้งแรกๆเนาะ ไปครั้งสองก็จับขึ้นมาสองไปครั้งสามก็ ก็จับขึ้นมาสองรู้สึกจะ ครั้งที่ห้าหรือครั้งที่หกถึงได้เช่ามา ครั้งที่หกน่าจะเป็นครั้งที่หกนะถึงได้เช่ามานะครับพระองค์นี้เนาะ ครับผม ย้ำเนาะวิธีการดูก็คือดูหุ่นเทียนนะ ดูหุ่นเทียน ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอันดับแรกหุ่นเทียนก็จะมีลักษณะอยู่สามหรือสี่ลักษณะแต่ว่าผมจำได้อยู่สามลักษณะก็คือ แบบโบราณคือทำเป็นต่อทื่อๆขึ้นไปแล้วก็ ปั้นแขนปั้นยันมาแปะนะครับอันดับแรกอันดับสองก็คือหัวหัวหุ่นเทียนแบบหัวปมๆนะหัวปมๆคล้ายๆหัวไม้ขีดนะครับ อันดับอันดับสามก็คือคอบากนะคอบากนะ คอบากนะก็จะมีอยู่สามสี่ลักษณะแต่ว่าผมจำได้แค่สามนะ อัน อ่าอันดับสองก็คือการดูยันนะยันเส้นยันต้องมีความกลมกลึงนะฮะเส้นยันต้องมีความกลมกลึงแต่องค์นี้ก็ไม่ไม่ค่อยเห็นเส้นยันเท่าไหร่เห็นอยู่ตรงนี้อยู่นิดนึงครับพอดีที่เห็นอยู่ตรงนี้นิดนึงนะความกลมกลึงความลึกของเส้นยันนะ เส้นยันโผล่มานี้นิดนึงนอกนั้นปิดหมดเลย <laughs> ก็คือถ้าดูดูก็ดูยากพอสมควรนะอันอันดับสามก็คือตะเข็บข้างนะหลวงปู่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเขาจะไม่มีตะเข็บข้างนะครับเนื่องจากเป็นพระ ปั้นลอยองค์นะ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ ถามว่าดูยากไหม ก็ดูยากพอสมควรนะเพราะว่าค่าเป้าเขามาปิด ยันไว้หมดเนาะก็เลยหาจุดพิจารณายากนะครับมีมี โผล่ขึ้นมาจุดเดียวก็คือตรงนี้เองนะนะ โผล่ขึ้นมาจุดเดียวคือซึ่งอีตรงเนี้ยผมก็มาสังเกตอยู่ที่บ้านด้วยว่าเออตรงเขามีตรงยันโผล่มาตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งก็เป็นจุดที่ใช้ตัดสินใจได้ได้ดีพอสมควรจุดหนึ่งนะครับแค่จุดเดียวแค่นั้นเอง <laughs> ก็เลยดูดูทำให้พระดูยากนะครับแต่ว่าสรุปแล้วพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับพระปิดตาหลังยันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ